ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการควบคุมศูนย์ปืนหรือ Sight Control นะครับ Sight Control เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น อีก 2 ลักษณะคือ Sight Alignment กับ Sight Picture นะครับ Sight Alignment คือการจัดศูนย์ Sight Picture คือการนำศูนย์ที่จัดแล้วทาบเป้า นะครับ การจัดศูนย์เนี่ยจะเป็นลักษณะ ถ้า Combat จะเป็นการเล็งจี้ คือยอดของศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเสมอกัน ศูนย์หน้าอยู่ในตำแหน่งตรงกลางเว้นช่องไฟ ระหว่างศูนย์หลังซ้ายขวาให้เท่ากันนี่คือการ จัดศูนย์แบบศูนย์จี้นะครับ ตำแหน่งกระสุนตก จะตกตรงยอดของศูนย์หน้าที่เราเล็งจี้ การเล็งอีกแบบหนึ่งคือ การเล็งนั่งแท่นซึ่งไม่นิยมในการ ตั้งศูนย์ในระบบต่อสู้นะครับ การควบคุมศูนย์ปืนเนี่ย จริงๆแล้วมันใช้ทั้งร่างกาย ทั้งกล้ามเนื้อทั้งการล็อกข้อทั้งการหายใจการควบคุมการหายใจมันจะมี breathing control เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ อันนี้คือกลุ่มกระสุนที่ระยะ 15 หลาในการยิงมือเดียวนะครับ การจัดศูนย์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้มันนิ่งนะครับดูอย่างภาพนี้ และนี่คือเล็งที่เป้าหัว นะครับ เราจัด Sight Alignment คือจัดศูนย์เสร็จแล้วก็จัด Sight Picture จัดให้มันทาบเป้า เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับซ้ายขวาซ้ายขวา พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็เดินไกนะฮะ มันจะตกในตำแหน่งที่เราลั่นไกพอดีถ้าเราควบคุมการลั่นไก ได้ดีพอตำแหน่งกระสุนก็จะตก ตรงนั้นนะครับ ก่อนการลั่นไกทุกครั้งเราอย่าลืม breathing control breathing control เนี่ย โดยทั่วไปแล้วเราจะหายใจเข้าไปให้เต็มปอดแล้วผ่อนออกมาสัก 30% แล้วกั้นหายใจชั่วขณะแล้วทำการเดินไก เดินไกคือการ เหนี่ยวให้นิ้วเนี่ย ไปดันไกให้ถอยมาด้านหลังตรงๆนะครับปากกระบอกมันจะไม่แวบออกไปซ้ายหรือขวา นะฮะ ทีนี้ลองมาดูการยิง ผ่านฉากกำบังไปถึงเป้าหมายนะฮะอย่างเงี้ยเราจะเห็นศูนย์แต่เราไม่เห็นเป้าหมายหรือเห็นลางๆเราก็จัดศูนย์ทำการจัดศูนย์ไปจัด Sight Alignment แล้วก็ Sight Picture คือทาบเป้า ในตำแหน่งที่ เราคิดว่า ตรงนั้นคือ เป้าหมาย ทีนี้ข้อสำคัญก็คืออะไรที่จะต้องชัดระหว่างศูนย์หรือเป้าหมาย คือคนเราเนี่ยมันจะมีอุปสรรคทางด้านสายตาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อย่าไปฝืนมัน ระยะทางสภาพอากาศ ฝุ่นควัน เพราะฉะนั้นถ้าบางทีเนี่ยเราจะตั้งใจให้ศูนย์หน้าชัดตามทฤษฎีนะฮะคือศูนย์หน้าชัดหลังเบลอเป้าเบลอ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด สิ่งที่ตาเรารับรู้จากการมองจะถูกไปแปลงสัญญาณไฟฟ้าที่สมองนะครับ เพราะฉะนั้นสมองเนี่ยจะเป็นตัวรับภาพ ถ้าคนมองว่าเบลอก็มองก็ยิงทั้งเบลอนะฮะยิงทั้งเบลอแต่พยายามใช้สมองในการยิงด้วย การใช้สมองในการยิงก็คือการวิเคราะห์ภาพ วิเคราะห์ภาพจากจอเรตินาของตาที่รับภาพมาแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นเราใช้ประสบการณ์ การเรียนรู้มาตลอดชีวิตที่ผ่านมา วิเคราะห์ภาพที่เกิดขึ้น ว่าภาพนั้นคืออะไรศัตรูเป้าหมาย ผู้ไม่เกี่ยวข้อง หรือภัยคุกคามหรือเปล่า หลังจากนั้นเราจะใช้ใจนะครับ ในการวิเคราะห์ว่ามันเป็นเป้าหมายที่ควรจะยิงหรือไม่นะครับ ลองไปพิจารณาแล้วก็ฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ